อาณาจักรชิงชิว อะ อา เจ็บ ท่านพี่ ท่านตื่นแล้ว ผู้โสบอกว่าท่านจะตื่นอีกสองวัน และมัน และมันเป็นอย่างที่เขาพูดไว้จริงๆ ตอนนี้ท่านรู้สึกอย่างไรบ้าง อาหยวน ข้าหลับไปนานแค่ไหน ไม่นานเจ้าค่ะ แค่สองวัน และข้าได้นั่งเฝ้าดูท่านตลอดสองวันมานี้ สองวันแล้วสงครามล่ะ ไม่ต้องกังวลเจ้าค่ะ กองทัพพันธมิตรของเรา ของสามเผ่าที่มาบุกรุกอาณาจักรถูกกำจัดไปหมดสิ้นแล้ว ตอนนี้สงครามจบลงแล้ว ท่านรอข้าสักครู่ ข้าจะรินน้ำให้ท่านดื่ม ไปวู่อยู่ไหน ไปวู่เย่ พี่เขย เขา เขาไม่ใช่ท่านพี่ ท่านเข้าใจผิดว่าคนที่ท่านเห็นเป็นอาจารย์ของ ท่านพี่รอเดี๋ยวก่อน ท่านจะไปไหน ยังไงก็ตาม ท่านควรสวมใส่เสื้อผ้าของท่านก่อน ท่านอาจารย์ ท่านน้าของข้าจะไม่เป็นไรใช่ไหม อาการบาดเจ็บที่ร้ายแรงที่สุดบนร่างกายของนาง มาจากการเล่นแร่แปรธาตุภายในที่แตก ที่แตกในตอน ที่นางระเบิดพลัง ข้าได้รับ ข้าได้รักษาและคืนสภาพมันให้นางแล้ว ตราบใดที่นางพักผ่อนเต็มที่นางก็จะหายดี นั่นสิ ชื่อวิชาที่ท่านอาจารย์ใช้รักษาท่านน้าก่อนหน้านี้คืออะไรหรือ ศิษย์คิดว่า เจ้าอย่าได้คิดแม้แต่ เจ้าอย่าได้แม้แต่จะคิด มันไม่เหมาะสมกับเจ้า ท่านอาจารย์ขี้เหนียว หืม ท่านหนา เหตุใดถึงวิ่งออกมาโดยไม่ใส่เสื้อผ้า ตอนนี้มีผู้ชายอยู่ในบ้านนะเจ้าคะ ชิวเอ๋อ มันอันตรายมาก แต่โชคดีที่หางยาวพอที่ปิดมันได้ ชิวเอ๋อไม่ต้องกลัว อยู่ใกล้ข้าไว้ อย่าได้ออกห่างไปไกลจากข้า หืม ท่านน้าโย จิ้งจอกเงิน ขนสีขาว มีรูปร่างหน้าตาคล้ายกันมาก แต่จะ แต่การจะทำลายกองทัพจำนวนหนึ่งแสนคนด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว แม้แต่ไปวูเย่ก็ไม่สามารถทำสิ่งนั้นได้ในตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ เจ้าเป็นใคร สวมรอยเป็นบรรพชนของเผ่าจิ้งจอกเก้าหางของเราเช่นนี้ เจ้าต้องการจะทำอะไรกันแน่ ท่านอาจารย์ พลังในการใช้เงาของเจ้าค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียว แต่น่าเสียดายที่เจ้ายังไม่พร้อม และข้าก็หาได้รู้จักคนที่ชื่อไปวูเย่ที่เจ้าพูดถึงไม่ ข้ามีนามว่าเฉิน อ่า ท่านอาจารย์ได้โปรดใจเย็นลงก่อน ข้ายังอยู่ตรงนี้ พี่โย หยุดได้แล้ว อานาอาหยวน เจ้ากำลังทำอะไรนะอาหยวน ปล่อยข้านะ ไม่ โชคดีที่ข้าตามมาทัน ไม่อย่างนั้นท่านเกือบจะสร้างปัญหาแล้ว ชายผู้นั้นเป็นใคร พี่โยไม่ต้องกังวล ข้าจะอธิบายรายละเอียดเรื่องนี้ให้ฟัง แต่มันค่อนข้างซับซ้อนมาก ท่านต้องใจเย็นๆแล้วข้าจะอธิบายให้ฟังให้จบ ทั้งสองคนลุกขึ้นได้แล้ว ข้าจะจัดการกับเขา ท่านพี่ ข้าขอโทษด้วย ปลอมตัวเป็นเทพแห่งเผ่าจิ้งจอกของเรา อาจารย์ของชิวเอ๋อเขากวาดล้อมกองทัพพันธมิตรนับแสนของทั้งสามเผ่าด้วยมือของเขา และยังเป็นคนช่วยชีวิตของข้าด้วย นั่นเป็นเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น ครั้งนี้ที่เราสามารถผ่านวิกฤตนี้มาได้ก็เพราะความช่วยเหลือจากผู้อาวุโส อาการบาดเจ็บของท่านได้รับการรักษาจากผู้อาวุโส ผู้อาวุโสเฉินเย่เป็นผู้มีพระคุณที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกเรา ผู้อาวุโสเฉินเย่ข้าต้องขออภัยที่ทำพฤติกรรมเช่นนี้กับท่านด้วย ท่านพี่โยเป็นคนตรงไปตรงมาและหุนหันพลันแล่นอยู่ตลอดเวลา นางเป็นคนดีและรักเผ่าของเราจนถึงขั้นยอมสละชีวิตเข้าแลก ดังนั้นได้โปรดยกโทษให้นางด้วย ไม่เป็นไร ราชอาณาซากอาณาจักรของอาณาจักรชิวของเจ้าค่อนข้างน่าสนใจ เหตุและผลก็เหมือนกับที่ท่านน้าของข้าพูดนั่นแหละเจ้าค่ะ ถึงอย่างไรท่านอาจารย์ก็เป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่มีอำนาจมีพลังอมตะ ท่านอาจารย์จะไม่ทำร้ายเรา ชิวเอ๋อเจ้ากำลังทำอะไร ข้ากำลังมัดผมท่านอาจารย์ ผมของท่านอาจารย์ยาวและเรียบ ข้าเลยนึกอยากลองถักผมของท่านอาจารย์ดู อย่าได้ยุ่งกับผมของข้า ปล่อยมือได้แล้ว ท่านอาจารย์เชื่อฝีมือข้าเถิดเจ้าค่ะ ท่านพี่ ข้ารู้ว่าท่านสงสัย แต่ท่านไม่ต้องกังวล ข้าสังเกตอย่างระมัดระวังแล้วว่าผู้อาวุโสเฉินเย่ไม่ได้มีอาวุธแบบนั้น เขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเผ่ามนุษย์เหล่านั้นที่อ้างว่าเป็นผู้กลับชาติมาเกิดใหม่ และผู้อาวุโสมีพลังมากกว่าสามารถต่อสู้ในสนามรบได้ ข้าเคยเห็นมาก่อนและเขาพาข้าไปยังจุดสิ้นสุดของกาลเวลามาแล้ว จุดสิ้นสุดของกาลเวลานั่นไม่ใช่ ใช่แล้วเจ้าค่ะ ท่านทำให้ข้ากลัวแทบตายตอนที่โจมตีเขาเมื่อครู่นี้ เทพระดับนี้สามารถตัดสินความเป็นความตายของโลกนี้ได้อย่างง่ายดาย ถ้าเขามีแผนอื่นกับเผ่าเราจริงๆ เขาไม่จำเป็นต้องทำอะไรให้ยุ่งยาก ส่วนที่มา ส่วนที่มาทำไมเขาถึงอยากช่วยเรานั้น ข้าคิดไม่ออก สิ่งเดียวที่ยืนยันเนี่ยคือผู้โสตามใจชิวเอ๋อของเราอย่างมาก ทวยเทพที่ถูกบันทึกไว้ในตำราโบราณล้วนมีความสุข โกรธและไม่เป็นอันตรายอย่างยิ่ง ข้ากลัวว่าชิวเอ๋อจะทำตัวดื้อใส่เขาหลายครั้ง แต่เขาดูเหมือนจะไม่สนใจ ข้าไม่กล้าคาดเดาความตั้งใจของเขา แต่อย่างน้อยจากมุมมองของข้า ผู้อาวุโสเฉินเย่ไม่ได้มีเจตนาร้ายต่อเผ่าของเรา หรือชิวเอ๋อ เนื่องจากเขาแก้ปัญหาการปิดล้อมของอาณาจักรของเราจากทั้งสามเผ่า เขาควรอยู่ข้างเรา แต่หน้าตาแบบนี้ถ้าพี่ใหญ่เห็นเข้าคงเป็นปัญหาแน่ ไม่เป็นไร พี่ใหญ่และผู้อาวุโสจะไม่ออกมาจากค่ายพักแรมอย่างน้อยครึ่งปี ครั้งนี้เราจะให้ผู้อาวุโสเปลี่ยนภาพลักษณ์เป็นสีอื่น พี่โอนี่มัน ต้นตอของแผ่นดินไหวคือหอคอยจิ้งจอกสวรรค์ หอคอยจิ้งจอกสวรรค์นั่นไม่ใช่ พี่ใหญ่นาง ออกมาแล้ว ผู้นำเผ่าจิ้งจอกเก้าหางจักรพรรดิจันทรา ทูสารถง